สวัสดีครับ
ได้รูปเด็ดอ่ะ
เบียร์ครับ
สวัสดีครับไม่ได้ติดฟังต่อเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่เจน
อยู่ที่
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นการ
ไม่เปล่าแล้วเป็นคนนั้นมามีในบ้านคุณได้ยังไงโทรศัพท์อยู่ในบ้านผม อี ตั้งแต่ผมมาอยู่เนี่ยผมก็รู้แล้วว่าคุณทำแต่ผมอยู่ในปีกว่าผมก็รู้ว่าคุณทำแบบนี่ไม่รู้นะ นะผมเนี่ยไม่รู้เราต่อถามแล้วเราไม่ได้ไม่ได้นี่เราคุยกันเราไม่ได้มาสอบ นี่มาคุยกับคุณว่า มันเป็นยังไงคุณทำยังไง อยากจะรู้ รุ่นคุณมีคน นะ คุณสอบที่นี่เองไม่ได้ไม่ได้สอบ ไม่ได้สอบ ห้ามเสร็จจากกันเดือนเลยนะ คนอื่นก็สอบคนอื่นไม่ได้คุยเลยเลย อันนี้อันนี้เราคุยกันเองเราคุยเรา ไม่ อยากจะรู้ว่าคุณ ทำไมถึง ได้ แล้วแล้วคุณเอาเอา แล้วติดตัวมาได้ไงปืนในใน คุณ ติดในนั้นก็ได้ เออแล้วมันอยู่ในในความครอบครองของคุณ
นี่แหละ
ของต่างๆโทรศัพท์อยู่ในบ้านคุณยี่สิบกว่าเครื่อง
ข้างนอกพวกนี้
เรื่องอะไรเลยครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะถือ
ในใน กางเกงใน
เขาบอกอะไรนะบอกว่า
ครับ ไม่เห็นใครแล้วเนี่ย อะไรอ่ะ สอบเสร็จ ครับ
บ้านเลขที่ดังกล่าวปัจจุบันไม่มีผู้ใดพักอาศัยอยู่แล้ว มีคนอยู่ก่อ
ยังมีคนเจ้านะ ครับนี่มีคนเจ้าอยู่
ครับ
ท่านครับเกี่ยวกับกรณีผู้ต้องหานะครับ ตอนนี้ทางสภ.เมืองลำปางเองเนี่ยทางท่านผู้การเองเนี่ยมีการสั่ง กำชับดูแลเป็นพิเศษไหมครับ
ก็สั่งพนักงานสอบสวนให้สอบสวนแล้วก็สืบสวนก็ดำเนินการตาม อำนาจหน้าที่นะครับ เรื่องของกลางก็ ก็ผู้ต้องหาก็ให้การปฏิเสธอยู่จะให้ขอให้การชั้นศาลแต่ก็หลักฐานอะไรก็แน่นหนาอยู่แล้วนะครับ ทุกอย่างในตามสำนวนตาม ที่เกิดเหตุและตามพยานหลักฐานก็แน่นหนามัดตัวผู้ต้องหาอยู่แล้วครับ
คือขณะนี้ผู้ต้องหายังไม่ซัดทอดถึงใคร
ไม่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 ซัดทอดถึงใครครับ ขอให้การชั้นศาลอย่างเดียวครับตอนนี้นะ
แล้วเกี่ยวกับตัวผู้ต้องหาเองครับมีการระวังที่ผู้ต้องหาจะคิดสั้นฆ่าตัวตายอะไรไหมครับมีการให้
อ๋อตอนดูแล้วเขาก็ไม่ได้เครียดอะไรมากนะครับ ไม่ไม่เครียดอะไร อ่าทั้งสิบเวรร้อยเวรก็ดูแลอยู่ครับ
แต่มีวางการวางกำลังพิเศษไหมครับตรวจของเยี่ยมตรวจอะไรเป็นพิเศษไหมครับกรณี
ก็ตรวจตรวจตรวจกรณีพิเศษอยู่แล้วครับ ตรวจอยู่แล้ว
คาดว่าอันนี้นี่จะขยายผลต่อไปได้ไหมครับท่านในใน
ก็กำลังขยายอยู่นะครับกำลังขยายอยู่นะครับกำลังถ้าถึงใครก็ก็ดำเนินการดำเนินตามกฎหมายตลอดนะครับ
ด้าน